สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ที่คลองลัดมะยมนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมที่ตลิ่งชันของบางระมาดค่ะ นี่คือวิวทิวทัศน์ของตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ สะพานข้ามคลองเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราลงเรือกันค่ะ เรือติดเครื่องแล้วนะคะ เรากำลังจะออกกันค่ะ ตลาดคลองลัดมะยมนะคะ ท่านผู้ชมเป็นตลาดโบราณเก่าแก่ค่ะ ในสมัยก่อนนู้นแถวนี้มีแต่สวนนะคะ ต่อมามีถนนตัดผ่านความเจริญก็เข้ามาเยือนค่ะ แต่ว่าวิถีชีวิตชาวบ้านก็ยังคงอยู่นะคะ นี่เป็นร้านค้าริมคลองค่ะ วันนี้คนก็มาเที่ยวตลาดน้ำกันเยอะพอสมควรนะคะ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมจะเปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทางเดินตามคลองก็ทำได้น่ารักมากค่ะ สะพานข้ามคลองมีหลังคาด้วยนะคะ มาถึงแยกเล็กๆแล้วค่ะ เห็นป้ายไหมคะเขียนบอกว่าคลองลัดมะยมค่ะ โอ้โห มีกระจกเหมือนถนนเลยค่ะ มาเที่ยวคลองลัดมะยมแนะนำนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมเช่าเรือ หรือว่านั่งเรือชมคลองชมวิวทิวทัศน์ค่ะ จะมี2จุดที่สามารถไปได้คือไปไหว้พระ แล้วก็ไปแวะสวนกล้วยไม้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเหมาเรือนั่งชมวิวทิวทัศน์อย่างนี้1ชั่วโมงก็500 บาทค่ะ วันนี้มากัน3คน คนที่4เป็นเจ้าของเรือค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีคลองเล็กคลองน้อยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าถ้ามีถนนตัดผ่านความเจริญก็เข้ามาค่ะ เป็นตลาดน้ำที่ใกล้กรุงเทพมากค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานเลย เวลาเรือผ่านบ้านคนเรือก็จะผ่อนแรงลงนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าไม่เป็นที่รบกวนชาวบ้าน ท่านผู้ชมเห็นเรือสองลำที่อยู่ริมฝั่งไหมคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตกปลาหรือเปล่าคะ เรือสองลำจอดริมฝั่ง หาปลาเหรอคะ อ๋อ เรือสองลำหาปลานะคะ แถวนี้อาจจะเป็นชุมชนนะคะ เพราะว่ามีบ้านคนอยู่สองฝั่งคลองเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย ยามเย็นๆมานั่งรับลมที่ริมคลองนะคะ บ้านหลังนั้นยังเป็นหลังคาทรงไทยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะดูขอดูใกล้ๆหน่อยว่าสวยหรือไม่สวย มีท่าน้ำด้วยค่ะ ตอนเย็นๆมานั่งเล่นที่ท่าน้ำเนาะ ด้านซ้ายมือเป็นวัดประดู่นะคะ บรรยากาศของวัดดีมากเลย ตรงนี้คงจะเป็นด้านหลังของวัดค่ะ วัดใหญ่มากๆเลยนะคะ ไอติมอร่อย ร่มรื่นมาก นี่คือศาลพระภูมิค่ะ ขายอะไรคะคุณพี่ อ๋อไม่ขาย อ๋อคุณพี่เขาไม่ขายนะคะ เก่งมากๆเลย แข็งแรงมาก แจวเรือหนักๆได้ โค้งนี้มุมสวยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลย หูอิจฉาคนที่มีบ้านสวนอยู่จังเลยค่ะ อุ้ย คุณพระคุณเจ้า <laughs> ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูบ้านหลังนี้มีศาลาท่าน้ำที่น่ารักมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเรือจะวิ่งเร็วไม่ได้นะคะเนี่ย บ้านทรงไทยสวยค่ะ มีสะพานข้ามคลองเป็นระยะระยะนะคะ ด้านขวามือคือวัดปราสาทค่ะ ค่ายมวยค่ะ ค่ายมวยววิทนานนท์ น้องหมาได้ยินเสียงเรือก็วิ่งเชียว ฟ้าสวยเนาะ วันนี้มีแดด ไม่น่าเชื่อนะคะท่านผู้ชม ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เอง ร้านขายของเคลื่อนที่ค่ะ วัดป่าเชิงเลน ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ดูต้นไม้ใหญ่สิคะ วัดนี้คือวัดเรไร วัดในละแวกนี้ใหญ่นะคะ ว้าว ประตูท่าน้ำทำสวยมากเลยอ่ะ อ๋อ ถ้าเกิดเราตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ไปดูก็ได้ค่ะขอบคุณมาก คนขับเรือใจดีมากๆค่ะ เขาจะพาเราไปดูตลาดน้ำตลิ่งชันด้วยวันนี้ 2 in 1 ค่ะ มาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยม แล้วก็เราจะได้ไปชมตลาดน้ำตลิ่งชันด้วยค่ะ ตลาดน้ำสองที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวกันนะคะ เพราะว่ามีบางคนสับสนคิดว่าสองตลาดเนี่ยตลาดเดียวกัน คือตลาดคลองลัดมะยมกับตลาดตลิ่งชัน แถวนี้วัดเยอะค่ะ อุ้ยนกพิราบอุ้ยทั้งปลาอุ้ยนกพิราบปลาเยอะแยะ ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันสังเกตได้ไม่ยากค่ะ จะอยู่ข้างล่าง จะอยู่ด้านล่างของสะพานดำนะคะ ซึ่งสะพานดำนี้จะเป็นสะพานของรถไฟค่ะ ท่าเรือตลิ่งชันค่ะ สามารถนั่งเรือมาลงที่ตลาดนี้ได้นะคะ ก็มีร้านค้าร้านอาหารให้เรานั่งดื่มกิน น้องคนขับเรือเขาบอกว่าตลาดน้ำตลิ่งชันส่วนใหญ่จะเป็นทางเดินอยู่ข้างบนค่ะ แต่ถ้าเกิดเราดูจากทางน้ำดูเหมือนเป็นตลาดไม่ใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังกลับเรือค่ะ ตลาดน้ำตลิ่งชันจะอยู่บนคลองชักพระนะคะ แล้วก็จุดที่สังเกตง่ายๆก็คือสำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ตลาดน้ำตลิ่งชันจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาได้ปลาตัวใหญ่มากเลยอะ สาวน้อยโบกมือให้ค่ะ วัดนี้คือวัดมณฑปค่ะ นี่เป็นร้านอาหารชิคๆแน่ๆเลยอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองบางละมาดค่ะ พระพุทธรูปหันหน้ามาทางคลองนะคะ นี่เป็นวัดกระจังค่ะ วัดใหญ่เหมือนกัน คงหาปลา สวัสดีค่ะ บ้านทรงไทยสมัยเก่าๆก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ อาจจะดูโยหน่อยก็คงจะเป็นเพราะว่าการเวลาที่ผ่านไปค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของผู้คนค่ะ จะจอดเรือคุยกันนะคะ ซ้ายมือคือวัดจำปาค่ะ สาธุค่ะ ท่านผู้ชมค่ะจะบอกว่าผู้คนที่อยู่แถวนี้อัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ น้องเขามาโบกมือรอแล้วเนี่ย เราใกล้ถึงตลาดแล้วนะคะ ด้านหน้าของเราคือตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นตลาดคงจะวายแล้วเนี่ยค่ะ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมแนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ ช่วงเย็นๆตลาดคงจะวายแล้วค่ะ น่าเสียดาย ตลาดวายแล้วใช่ไหมคะ อ๋อตลาดวายแล้วดูสิคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพลาดอย่างแรงเลยค่ะ ตลาดวายแล้ว เรามาถึงจุดขึ้นลงเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเวลาขึ้นลงเรือแป๊บหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นั่งเรือเที่ยวชมคลองแถวตลาดคลองลัดมะยมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ